สาธุ นางสุพรรับบุญนะถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดให้ถอนรักโลภโกรธหลงออกแล้วก็ปล่อยวางนะขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลบุญของข้าพเจ้าทั้งสองที่มีทั้งหมดให้ถึงนางสุพรด้วยเถิดสาธุ
นี่ ได้บุญแล้วนะ
ทีนี้จะเช็คให้ฟังอีกนะว่า ตอนนี้นางสุพรอยู่ไหมนางสุพรนางสุพร
ไป
หายแล้วไม่มีสัญญาณ ไม่มีสัญญาณหมายถึงไม่ได้อยู่ในโลกเราแล้ว
จิตดีแล้ว
จิตเป็นอรหันต์บรรลุธรรมไปแล้วเมื่อกี้นี่ที่แก้จิตให้ว่าถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดให้ถอนรักโลภโกรธหลงออกแล้วก็ปล่อยวาง อพอนางสุพรได้ยินเท่านั้นก็อ๋อเราติดตัวนี้อะไรประมาณนี้ก็จะจิตบรรลุธรรมหลุดพ้นจากโลกจากวัฏสงสารไปแล้วนะ
นะตอนนี้ลองจิ้มดูว่ามีไหม
ตอนนี้จะจิ้มให้ดูนะ
ไม่สะอื้นแล้วเห็นไหมไปแล้ว
อ่าทีนี้เดี๋ยว ให้ถามได้ไหมพระเจ้าค่ะว่าเป็นผีหรือเป็นเทพ อ่า อันนี้นะเดี๋ยวจะถามให้ฟังทีนี้เมื่อกี้มันขึ้นว่าผีถึงสะอื้นนะ อ่าตอนนี้นางสุพรเป็นผีไหมพระเจ้าค่ะ เป็นเทพไหมพระเจ้าค่ะเป็นเทพก็ไม่สะอื้น ไปแดนสุขาวดีใช่ไหมพระเจ้าค่ะ
สะอื้น ไปรอยุคพระศรีอานแล้ว
แดนสุขาวดีก็คือยุคของพระศรีอานนะ
ไปรอ
ตอนเนี้ยดวงจิตดวงวิญญาณอ่ะถ้าถ้าถูกแก้จิตไปแล้วอ่ะบรรลุธรรมไปแล้วอ่ะจะเรียกไม่ติดไม่มีสัญญาณสะอื้นนะอ่า
สามแดนโลกธาตุจะเรียกได้หมดนะ
อืม
แต่ใครดวงจิตดวงไหนที่ถูกช่วยเคลื่อนย้ายไปแล้ว ก็จะเรียกไม่ได้ถ่ายเทอยู่
ใคร ใครมีความสงสัยอยากจะเช็คญาติญาติที่เสียไปแล้วก็ถามขึ้นมาได้หรือไม่ใช่ญาติก็ได้คนที่เรารักหรือเป็นเอฟซี
ถือว่าเราได้ร่วมสร้างบุญกับพระพุทธเจ้าที่ได้ช่วยจิตวิญญาณเทพผีญาติของเราพี่น้องของเราเพื่อนของเรา
เป็นเอฟซีจะเป็นดาราจะเป็นอะไรก็ตาม นะ ถ้าอยากจะเช็คว่าเขาอยู่ที่ไหน
ถามคุณพ่อได้ไหมคะ
ได้
อาจารย์คะอยากทราบว่าดวงวิญญาณของพ่อรักเจ้าค่ะ
อ่านพ่อชื่ออะไร
นายปรีชา
นายปรีชา จะอื้นเลยนะอันนี้เป็นเทพไหมพระเจ้าข้า หรือเป็นวิญญาณเป็นเป็นเป็นวิญญาณ
เป็นวิญญาณ
เป็นวิญญาณอยู่ อันนี้อยู่ดีสบายไหมนายปรีชา นายปรีชานายปรีชาอันนี้ เช็คได้แต่ไม่มีสัญญาณคำว่าไม่มีสัญญาณก็หมายถึงว่า อาจจะถูกควบคุมอยู่นะ ถูกควบคุมอยู่เดี๋ยวจะเรียกให้ฟังทีนี้เมื่อเช็ครู้แล้วว่ายังอยู่ในโลกนี้นะยังเป็นดวงจิตที่ที่ยังไม่ได้ไปไหนยังไม่ได้ไปเกิดนะอ่ะเดี๋ยวจะเรียกให้ฟังว่าจะมีสัญญาณไหมนายปีชา นายปีชา นายปีชา ก็คือไม่มีสัญญาณสะอื้นทีเนี้ยเพราะเหตุใดถึงไม่มีสัญญาณสะอื้นจะเช็คให้ฟังอีกนะเป็นขั้นเป็นตอน
ไม่มี
นายปีชาถูกสะกดใช่ไหมพระเจ้าค่ะ ถูกสาป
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 นะ ถูกสาปเอาไว้
นะถูกคำสาป อ่าทีนี้ให้ถามว่าให้พูดว่าอาจารย์คะหนูอยากช่วยพ่อเจ้าค่ะ
อาจารย์คะหนูอยากช่วยพ่อเจ้าค่ะ
ไม่มีความกระตือรือร้นเลย
พลังงานไม่ได้นะ
อาจารย์คะหนูอยากช่วยพ่อเจ้าค่ะ
เดี๋ยว อย่าลนนะให้พูดให้มีสติให้ให้มีสติแต
หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆมีสติพูดเป็น่เนื้อความเดียวกัน
น้ำเสียงให้เหมือนอยากช่วยให้มีความกระตือรือร้นนะ
อาจารย์คะหนูอยากช่วยพ่อเจ้าค่ะ
ให้
อาจารย์คะหนูอยากช่วยพ่อเจ้าค่ะ
ต้องมีสัญญาณสะอื้นเท่านั้นไม่งั้นเราจะช่วยไม่ได้นะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนาย
ทุกขั้นตอนนะ
นายปีชาใช่ไหม
เป็นขั้นเป็นตอน
อ่าจะเรียกให้ฟังนะทีนี้ปล่อยแล้วนะนายปีชา
มาแล้ว
มาแล้ว
จิตมาแล้ว
มาแล้วอยู่ตรงไหนตรงนี้ไหม
นี่
นี่อยู่ตรงนี้
นั่งอยู่นี่
นี่ที่นั่งนี่
อืม